คุณลุงครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมสวนคุณลุงหน่อยนะครับนี่ครับ สวนทุเรียนนี่ครับ เดี๋ยวจะขอพาคุณลุงให้คุณลุงพาชมสวนนี้แป๊บนึงครับ ครับนี่ครับ เดี๋ยวเดินพาคุณลุงเดินไปชมสวนนะครับ นี่ครับ ดูต้นนี้ที่คุณลุงปลูก นี่ครับ ที่แข็งแรงนะครับ นี่ครับคุณลุงปลูกกี่ต้นครับทั้งหมดนี่ครับ
หมด99หลุม
99 หลุม นี่ครับ วิธีการรดของคุณลุงก็คือใช้ สปริงเกอร์เนาะ
สปริงเกอร์แบบหมุน
แบบหมุนนี่ครับปลูกประมาณกี่ต้นครับคุณลุง
ปลูก99 ต้น
99 ต้น ตอนนั้นต้นที่ซื้อมาต้นกี่บาท
ต้นละ130
อ๋อ ต้นละ130นี่ครับ เป็นพัน
พันธุ์ทุเรียนหมอนทอง
ธุ์ทุเรียนหมอนทองซื้อมาจากไหนครับลุง
ซื้ออยู่บ้านกราม
อยู่บ้านกรามนี่ครับ ต้นแข็งแรงมาก วิธีการให้น้ำก็คือรดสปริงเกอร์น้ำเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำ
น้ำบ่อ
อ๋อน้ำบ่อ น้ำบ่อนี่ลึกป่ะครับ
ประมาณ5 เมตร
ประมาณ5 เมตรพิกัดนี้อยู่ที่บ้านอะไรครับลุง
กัดเป็นบ้านปุ่นเลย
บ้านปุนตำบลไพรมันครับ
ใช่
ไพรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ ก็เขาจะใช้วิธีการรดน้ำแล้วก็ปลูกสปริงเกอร์ วิธีการปลูกของคุณลุงนี้เริ่มแต่แกะถุงปุ๊บนี้มีอะไรรองพื้นไหมครับ
ก็มียาสีชมพู
เป็นยาเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับ
แมลงเหรอครับ
ไอ้ นะเชื้อรานะ
เชื้อรา
พวกเชื้อราเชื้ออะไร
รองพื้นใช่ไหมครับ
รองพื้น
รองพื้นแล้วก็
เชื้อราแมลง
กันแมลง ยาสีชมพูกันเชื้อราใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วจากนั้นทำอะไรยังไงต่อครับวิธีการปลูกของคุณลุง
ก็ดูแลมาเรื่อยๆ
อ๋อก็คือเอาดินกลบรดน้ำ
อันนี้ ปลูกที่แรกก็ขุดหลุมแล้วก็
ครับ ขุดหลุมแล้วก็
เอา มันนี่ก็รดน้ำได้ ประมาณ15 วันก็ โคนดินขึ้นนะ
คืออย่างของคุณลุงเนี่ยรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นครับสวนของคุณลุงเนี่ย
ผมบางทีก็ ช่วงเช้าบางทีก็เย็นนะไม่เลือก
อ๋อแต่อ๋อไม่ได้เลือกตามความสะดวกของตนเอง
ไม่ได้เลือก ตามความสะดวก
ตามความสะดวกของตนเองทีนี้คุณลุงรดเนี่ยนานขนาดไหนที่ให้พอครับประมาณกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมงประมาณ10 วัน20 กว่านาทีเนี่ย
อ๋อเป็นประมาณ20 กว่านาทีเนาะ นี่ครับสวนคุณลุงประมาณ90 กว่าต้น20 กว่านาทีแล้ว ปลูกตอนนี้เนี่ยปลูกได้ตั้งแต่ลงนี่อายุประมาณกี่เดือนมาแล้วครับเริ่มลงวันไหนครับ
เริ่มลงวันที่28 กันยา
28 กันยาตอนนี้เดือน เดือนมกราเนาะเกือบ 6-7 เดือนเนาะ
มกรา
ถึงหรือยัง
4 เดือน
4 เดือน
<laughs>
4 เดือน อ๋อนี่ครับโตเร็วมากเลยนะครับท่านผู้ชมแข็งแรงมันตั้งแต่ลงนี่มีตายไหมครับ
ยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายอย่างของผมนี่คือตายไปแล้วนะครับมัน ปลายตายตั้งแต่ยอดมันตายตั้งแต่ยอดลงมา
ผมไม่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบผมใส่ ทางดินเอา
อ๋อใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอะไรครับเหรอ
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเกรด
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยเกล็ด อ๋อเป็นเคล็ดลับของคุณลุงใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรไหมครับ
ไม่ได้ใช้
คือใช้ปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียว
ปุ๋ยเกรดอย่างเดียว
ระยะเวลาที่เริ่มใส่ปุ๋ยนี่นับกี่วันหลังจากปลูกที่เริ่มใส่
เดือนกว่า
1 เดือนกว่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเกล็ด
ใส่ปุ๋ยเกรด
แล้วทีนี้พอหลังจากใส่ปุ๊บก็รดน้ำ แล้วประมาณ
รดน้ำ 3-4 วันติดต่อกัน
อ๋อรดน้ำ 3-4 วันติดต่อกัน แล้วก็อย่างโคนหลุมนี่ไม่เห็นมีวัชพืชคลุมเนาะแต่จะใช้วิธีการปลูก
ปลูกแล้วก็ถอนออก
อ๋อถอนหญ้า
ถอนยาประจำ
ใช้วิธีการถอนหญ้าไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยา
อย่างแปลงตัวนี้ก็จะมีการยกล่องพูนเนาะครับ
ยกล่อง
อย่างพื้นที่ที่ปลูกตรงนี้เห็นว่าเป็นมีตอเขาเรียกว่าตอ
ต่อต้นยาง
ยางพาราเก่า
ต่อยางพารา
สาเหตุที่ตัดสินใจมาปลูกทุเรียนเพราะอะไรครับคุณลุง
ยางมันน่าตาย
อ๋ออายุยางเยอะ
อายุก็ไม่ค่อยเยอะแต่มัน
อ๋อหน้าตามันไหม้มัน ตาหน้าตายไม่
ตัดไม่ได้น้ำยาง
อ๋อน้ำยางไม่ออก ไม่ได้น้ำยางนะครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็น ทุเรียนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
ก็เลยเอาไว้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อคือด้านหลังอันนี้ก็สวนคุณลุงใช่ไหมครับ
ส่วนคุณลุง
นี่ครับด้านนี้ก็คือส
เอาไว้ 2 ไร่กว่า
วน ยางพาราของคุณลุงอ๋อไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ทดลองปลูกอีกครึ่งหนึ่ง
ลองปลูกดูก่อน
ทดลองปลูกเป็นทุเรียนพันธุ์ หมอนทอง
ทอง
นะครับแข็งแรงก็คือที่คุณลุงปลูกนี่คือยังไม่เจอปัญหาในส่วนของ ยอดตายใบไหม้นะครับแล้วก็ใบร่วง นะครับของคุณลุงนอกจาก นี้คุณลุงได้ฉีดยาป้องกันการแมลงกินใบไหมครับ
ฉีด15 วันฉีด1 ครั้ง
15 วันฉีดใช้อะไรฉีดครับ
ใช้เคมี
ใช้เคมีพอจะบอกได้ไหมเคล็ดลับที่ใช้
ก็ คนเขาขายต้นยางเขาจัดให้
ไคล อ๋อเขาจัดมาให้เป็นเซตใช่ไหมครับ
เป็นเซตเป็นชุด
อ๋อมีหน้าล่ะที่บ้านคือปลูกแบบไม่ได้ฉีด
เขาฉีดไอ้พวก
มันก็
ยืดใบกับ แมลงนั่นแหละ
มันจะมีแมลงมากินใบนะครับ มันจะมีแมลงมาที่บ้านก็จะคือจะมีแมลงมากินใบแล้วก็ ใบมันก็จะหมดมันก็จะโดนกินแล้วก็มันจะมีการ ตายมาจากยอดแห้งยอย
มันแห้ง
ใบคือใบร่วงมาแต่ยอดมันพอคุณลุงพอทราบสาเหตุไหมครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาเลย
ยังไม่ศึกษา แต่ของคุณลุงนี่ก็คือ
<laughs> กำลังเริ่มปลูก
กำลังเริ่มปลูกนะครับท่านผู้ชม อย่างของคุณลุงนี่คือ
ยังไม่มีประสบการณ์เลยนะ <laughs>
อ๋อยังไม่มีประสบการณ์วันนี้เรามาสัมภาษณ์มือใหม่ที่วางแผนเริ่มวาง การปลูกทุเรียนหมอนทองคุณลุงได้ความรู้มาจากตรงไหนครับในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ หรือสอบถามคนที่เริ่มปลูกก่อนแล้ว
เขาปลูกก่อนเขามาแนะนำบ้าง
อ๋อมาขอความรู้ของคนที่เขาแนะนำก่อน อย่างระยะห่างของแถวต่อหนึ่งต้นนี้คุณลุงใช้ความห่างระยะกี่เมตร
6 เมตร 50
6 เมตร 50นะครับท่านผู้ชม
เพราะว่ามันติดต้นยางทีแรกก็จะเอา 7-8 เมตรกับดูไปมันก็ <laughs> ต้นยางมัน
อื ม
ทำยาก
อ๋อมันทำยาก ก็เลยใช้ประมาณ ตามระยะทางระยะ6 เมตร7 เมตรใช่ไหมครับ
6 เมตร
6 เมตร
มันก็ทีหน่อยอยู่เลย
อ๋อค่อนข้างถี่หน่อยนะครับแต่ก็แข็งแรงเนาะ
ได้
อย่างของคุณลุงนี่ซื้อต้นทุเรียนทุเรียนมาต้นละ100เนาะ
130
130 130ต้นแล้วก็ ลงทุน แป๊บนี้ เท่าไหร่ครับประมาณค่า
แบบผมใช้แต่2 นิ้ว
2 นิ้วแป๊บ2 นิ้ว
2 นิ้ว 20,000 กว่าบาท 30,000
อ๋อลงทุนในส่วนของ
30,000 กว่าบาท
แป๊บนี้30,000ไม่รวมกับทุเรียน
ไม่รวมกับทุเรียน
แล้วค่าแรงในการยกล่องนี้เท่าไหร่ครับ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท รวมตีแล้วในการทำสวนทุเรียนนี้ประมาณกี่ไร่ก็
ประมาณ2 ไร่นี่แหละ
2 ไร่2 ไร่นี้
2 ไร่ 2 ไร่กว่า
2 ไร่กว่าๆลงทุนไปเท่าไหร่ครับคุณลุง
มัน ปลูกมะพร้าวด้วย
อ๋อลงทุนปลูกมะพร้าวด้วยอ๋อรวมๆแล้วตีมูลค่าการลงทุนเท่าไหร่ครับคุณลุง
ทั้งหมดนี่เกือบ 80,000 แล้วนี่
โอ้เกือบ80,000แล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่ครับก็คือทุเรียนนี้ก็คือจะให้ผลผลิตประมาณคาดว่าน่าจะประมาณ ช่วงกี่ปีครับคุณลุง โดยการศึก
ว่าประมาณ5-6 ปีนี่แหละ
ประมาณ 5-6 ปีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับ ก็ทุเรียนก็คือตอนนี้คือยังไม่เกิดโรคแล้วก็ มันแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากกว่าที่สวนที่ผมปลูกนะครับของผมปลูกไว้ประมาณ20ต้นนะครับนี่ครับ แข็งแรงมากนะครับนี่ครับคุณลุง มีอะไรเคล็ดลับอะไรอีกไหมครับที่ดูแลในการดูแลทุเรียนนอกจากการให้น้ำแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลง นะครับ
ก็ดู ไอ้พวก หญ้าพวกอะไรไม่ให้มันขึ้น <laughs>
อ๋อ ดูแลวัชพืชหญ้า ไม่ให้มันขึ้นโดยวิธีการถอนเอาใช่ไหมครับได้
ถอนเอา
อ๋อถอนเอาแล้วก็มีการ
ไม่ให้มันโตไม่ไปมันถอนแล้วมันจะถูกรากของไอ้
ก็คือวิธีการถอนนี่ก็คืออย่าไปถอนติดโคนใช่ไหมครับ
ทุเรียน มันจะถอนติดคนเพราะตัวเล็กๆถ้าตัวใหญ่ๆก็ ไม่ต้องถอนหรอก
อ๋อตัวใหญ่ไม่ต้องถอน ก็คือ พรวนดินไหมครับ อย่างพรวนดินไม่ต้องพรวน
ไม่ต้องพรวนไม่ได้พรวน
ไม่พรวนแต่ใช้วิธีการยกดินขึ้นหน้าให้มันสูงๆนี่ครับ
ให้สูง
แข็งแรง
โต กว่านี้ก็จะยกขึ้นอีก
อ๋อโตกว่านี้ก็จะยกขึ้นอีกประมาณกี่เดือนครับที่จะต้องยกขึ้น
ต้องหน้าฝนนั่นแหละ
อ๋อช่วงฤดูฝน
ฤดูฝนให้มันไม่ให้มัน
นี่ครับ
ชื้นมาก
ครับ ระหว่างตอนนี้การเลี้ยงมานี่ตั้งแต่ปลูกมาเจอปัญหาอะไรบ้างครับ มีไหมครับ
ยังไม่เจอเลย
อ๋อยังไม่เจอแต่ทุเรียนก็เติบโตดีเนาะ
<chuckles> นะครับ
น้ำก็สมบูรณ์ดีเนาะ แสงอย่างคุณลุงปลูกใหม่นี่เริ่มให้บางแสลมบางอะไรไหมครับ
ไม่ได้บัง
อ๋อคุณลุงมาปุ๊บก็คือปล่อยเลย
ปลูกปล่อยเลยไม่ต้องเอาไม้ค้ำอะไรเลย
ไม่ต้องค้ำเลยอ๋อแสดงว่า ต้นทานมันแข็งแรงต้นทานที่เอามานี่มันสูงขนาดไหนครับ
<laughs> สูงประมาณหัวเข่านี่แหละ
อ๋อสูงประมาณหัวเข่าของคุณลุง100กว่าบาทนะครับแข็งแรงมากแล้วก็ไม่เจอปัญหา นี่ครับสวนคุณลุงก็อยู่ที่ ตำบล
บนไฟ
ไพรนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเป็นทุเรียน ภูเขาไฟนะครับนี่ครับกำลังเจริญเติบโตเลย นะครับก็วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อเกษตรอีสานก็ พาท่านผู้ชมมาดูเคล็ดลับการปลูก ทุเรียนภูเขาไฟของคุณลุงนะครับคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
สุพิษ
คุณลุงสุพิษนะครับ
แก้วกล้า
คุณลุงสุพิษ นี่ครับสวนคุณลุงก็คือสวนคุณลุงสุพิษอีกประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ ก็คงจะมีทุเรียนภูเขาไฟก็ มาเยี่ยมมาชมได้นะครับติดถนนเลยนะครับติดถนนลาดยาง วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อเกษตรอีสานก็ขอขอบคุณคุณลุงนะ
ครับ
ขอบคุณลุงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณครับที่มอบความรู้ให้กับ ช่องธนวัฒน์เพื่อเกษตรอีสานและ ท่านผู้ชมที่กำลังเริ่มปลูกทุเรียนนะครับมือใหม่ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ